ร่วมรักโลกไปกับ @UTurn และ @PTT Station เตรียมสะสมขวดพลาสติกใสแบบ PET ทุกขนาด แลกรับของรางวัลมากมาย เริ่มกิจกรรมตั้งแต่ 17 มิถุนายนถึง 30 กรกฎาคมนี้ เฉพาะวันเสาร์และอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ยิ่งสะสมมากยิ่งได้รางวัลมาก ใครใกล้ตรงไหนเตรียมปักหมุด แล้วพบกันนะคะ
สวัสดีครับลดิเทพทรัพย์เมืองครับ
สวัสดีค่ะอัดอัชราวันค่ะ
ครับขอต้อนรับท่านผู้ชมครับเข้าสู่รายการห้องข่าว thaipost ประจำวันที่ 6 กรกฎาคม 2566 ครับ
ค่ะ
ขอขอบคุณครับ PT Group ครับสปอนเซอร์ใจดีของรายการเราครับ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็ยังมีสปอตมาด้วยนะคะเชิญร่วมกิจกรรมกันได้ด้วยนะคะค่ะวันนี้นะคะที่เราดู
ครับ
MV ไปแล้วนะคะก็เป็นเรื่องของช้างพลายศักดิ์สุรินทร์แล้วก็ยังมีกระแสอะไรคะคุณก้องวันนี้
ครับ ครับ
เป็นเรื่องของการทวงคืนล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็เป็นกรณีการเข้าไปช่วยใช้คำว่าทวงคืนอาจจะแรงไป
ครับ ใช่
ใช้คำว่าเข้าไปช่วยชีวิตช้างไทยในต่างแดนดีกว่าค่ะมาดูในเรื่องของอาการนะคะของช้างพลายศักดิ์สุรินทร์กันก่อนค่ะพบว่านะคะอาการป่วยของช้างชัยผักสุรินทร์ของเรานะคะดีวันดีคืนค่ะจนแพทย์เนี่ยคลายความกังวลไปได้เยอะเลยหลังนะคะน้องช้างของเราให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะคุณท็อปค่ะอาจจะมีการนำกรณีนี้นะคะของพลายศักดิ์สุรินทร์เป็นกรณีศึกษาในการช่วยช้างไทยที่ต่างแดนด้วยค่ะ
ครับ ครับนายวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับกล่าวถึงกรณีที่นะครับขณะนี้กลุ่มแฟนคลับพลายศักดิ์สุรินทร์และบรรดาคนรักช้างครับมีความห่วงใยช้างอีก2เชือกของไทยที่ยังอยู่ที่ประเทศศรีลังกาครับและมีการสอบถามเข้ามาเป็นจำนวนมากต่อความเป็นไปได้ที่จะนำกลับมาประเทศไทยด้วยหรือไม่ครับโดยในคำถามนี้นะครับทางคุณวราวุฒิครับบอกนะครับว่าทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมไม่ได้นิ่งนอนใจครับมีการนำส่งทีมสัตวแพทย์ไปพร้อมกับนางสาวกาญจนาศิลปะอาชาที่ปรึกษาคณะทำงานยุทธศาสตร์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับในต้นเดือนกันยายนนี้เพื่อให้ดูแนวทางความร่วมมือในการทำงานระหว่างหน่วยงานของไทยและหน่วยงานของศรีลังกาครับในการถ่ายทอดความรู้เทคนิคเรื่องการ ดูแลรักษาพยาบาลช้างครับเพราะศรีลังกาฮะเป็นประเทศที่มีช้างเลี้ยงและช้างป่าอยู่เป็นจำนวนมากครับนายวราวุธยังกล่าวต่อนะครับว่าสอดคล้องกับการที่คณะสัตวแพทย์นะครับของมหาวิทยาลัยเมืองแคนดี้ประเทศศรีลังกาครับซึ่งเป็นเมืองที่พายประตูผาอยู่ได้ติดต่อมายังกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับโดยแสดงเจตจำนงว่าจะมีความพร้อมที่จะช่วยดูแล
ค่ะ
และแลกเปลี่ยนความรู้เกี่ยวกับเรื่องการรักษาพยาบาลช้าง ดังนั้นฮะจากนี้ไปการทำงานด้านสุขภาพช้าง ระหว่างไทยและศรีลังกาจะมีความใกล้ชิดกันมากขึ้น รวมถึงการที่จะหาข้อมูลในการช่วยเหลือชีวิตช้างไทยในต่างแดนด้วยครับ ส่วนประเด็นของช้างพายประตูผานะครับ เป็นเรื่องที่แตกต่างจากพลายศักดิ์สุรินทร์ฮะเพราะพลายศักดิ์สุรินทร์เนี่ยอายุเพียง 30 ปี ยังหนุ่ม ขณะที่พลายประตูผาอายุเกือบ 50 ปีแล้ว ซึ่งสัตวแพทย์ก็มีความเห็นนะครับว่าการเคลื่อนย้ายพลายประตูผาข้ามประเทศเนี่ยมีความเสี่ยงและเป็นอันตรายต่อตัวช้างเองครับ
ดังนั้นนะคะวิธีการที่ดีที่สุดคือการให้พายประตูผาได้รับการดูแลสุขภาพอย่างต่อเนื่องแล้วก็ยั่งยืนด้วย ด้วยการทำโครงการความร่วมมือระหว่างไทยกับศรีลังกาค่ะในการแลกเปลี่ยนความรู้บุคลากรเกี่ยวกับเรื่องของการรักษาพยาบาลช้าง ซึ่งการทำเช่นนี้นะคะก็จะสามารถแก้ไขปัญหาการดูแลช้างระยะยาวได้ในประเทศศรีลังกา แล้วก็เชื่อว่าจะทำให้พี่น้องประชาชนคนไทยคลายความกังวลค่ะต่อช้างไทยที่อยู่ในศรีลังกาได้นะคะซึ่งโครงการแลกเปลี่ยนดังกล่าวอาจจะมีการทำ MOU ขึ้น ซึ่งต้องให้กรมอุทยานและก็องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เป็นผู้ลงนาม MOU ค่ะ ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของประเทศศรีลังกา ซึ่งแนวทางนี้นะคะ จะทำให้การดูแลช้างเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และก็ต่อเนื่องยาวนานค่ะ ส่วนพายศรีนรงค์นะคะจากการที่นางสาวกัญจนาได้ไปเยี่ยมด้วยตนเองแล้ว ก็ยังเห็นว่ามีสภาพความเป็นอยู่ที่ดีค่ะ สุขภาพยังปกติดีอยู่นะคะ แล้วก็การเดินทางไปศรีลังกาในต้นเดือนกันยายนนี้ นางสาวกัญจนาค่ะ ก็จะไปเยี่ยมพายศรีนรงค์อีกครั้งหนึ่งด้วย อย่างไรก็ตามนะคะ ในเรื่องนี้นายกรัฐมนตรีได้มีการกล่าวถึงการกลับเมืองไทยของพลายศักดิ์สุรินทร์ว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงรับพลายศักดิ์สุรินทร์ไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์เป็นที่ปลื้มปิติของพวกเราชาวกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ซึ่งทีมงานทุกคนและก็ปวงชนชาวไทยนะคะ ต้องขอขอบคุณนายกรัฐมนตรีที่ได้อนุมัติ และก็ช่วยสนับสนุนดำเนินงานของกระทรวงจนทุกอย่างเนี่ยมีความราบรื่น ล่าสุดค่ะ อาการของพลายศักดิ์สุรินทร์ก็ดีวันดีคืน ให้ความร่วมมือกับคณะแพทย์ในการรักษาอย่างเต็มที่ทำให้แผลเรื้อรังนะคะ ที่เกิดขึ้นก็เริ่มบรรเทาอาการเจ็บป่วยลงได้มากแล้ว แล้วก็สามารถกินนอนเดินขับถ่ายได้มากขึ้นด้วยค่ะ
ครับก็ใครที่เป็นแฟนคลับของพลายศักดิ์สุรินทร์ก็สามารถติดตามไลฟ์สดของทางเพจกรมอุทยานและก็สถาบันคชบาลแห่งชาติได้นะฮะ
ตอนนี้ก็คลายความกังวลไปได้เปราะหนึ่งนะคะเพราะว่าเริ่มคุ้นเคยกับการกลับบ้านมากขึ้นแล้วด้วยค่ะ
ครับ ครับ